เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พิริยาลัยเรดิโอ FM 107.25 MHz ขอเชิญนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่าในจังหวัดแพร่ ร่วมเข้าประกวดในโครงการโฟล์กซองเทิดพระเกียรติวันพ่อ ONAIR โดยรวมทีม 3-5 คน เพลงที่ใช้แข่งขัน เพลงบังคับ เพลงจดหมายถึงพ่อ ของปู พงศิษฐ์ คัมภีร์
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา
และเพลงตามความถนัดที่มีความหมายเกี่ยวกับพ่อ 1 เพลง สมัครได้ด้วยตนเองที่สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พิริยาลัยเรดิโอ FM 107.25 MHz หรือดาวน์โหลดใบสมัครผ่านทางออนไลน์ที่ radio.piriyalai.ac.th ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สตูดิโอ 1 พิริยาลัยเรดิโอ ชั้น 1 อาคาร 7 เฉลิมราชพิริยานุสรณ์ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 080 496 9273 หรือ 087 357 4274 และทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะได้รับเกียรติบัตรจากทางสถานี พร้อมทุนการศึกษาสำหรับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศตามลำดับ สามารถรับฟังการถ่ายทอดเสียงการแข่งขันผ่านทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พิริยาลัยเรดิโอ FM 107.25 MHz หรือผ่านทางออนไลน์ที่ radio.piriyalai.ac.th สนับสนุนทุนการศึกษาโดยร้านศักดิ์ชัยโซลูชั่น ด่วน รีบสมัครแล้วมาเจอกัน
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น